สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับช่อง AUN Phriw อีกแล้วครับ หรือรายการทำเองแดกเองนะฮะ ที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะฮะ วันนี้ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า มาม่าเนี่ย ที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี้ย มันจะออกมาทำเป็นโจ๊กหรืออาหารเช้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลย ไปนะ ที่เป็นมาม่า แล้วมาทำเป็นโจ๊กหรืออาหารเช้าที่ ว่าจะกินได้หรือจะกินไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่เซนเซอร์หน่อย นี่นะฮะ มันไม่ใช่มาม่า มันแค่เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ <laughs> นี่ ผมไม่ได้โฆษณาให้เรานะ แต่เราอยากรู้ว่า มันกินได้ไหม หรือว่าทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่า มาม่านี้จะทำเป็นโจ๊กกินได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุ๊บๆเพื่อเธอไอ้ยะใช่ใช่เนี่ยต่อไปวิธีการทำนะ ทำให้มาม่าละเอียดที่สุดนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะที่จะทำให้มาม่าละเอียด เฮ้ย อย่าลืม ต่อไปเลย ตั้งน้ำรอเลย เพื่อความรวดเร็วนะฮะทุกคน เดี๋ยวก็รู้ว่ามูระจานี่ นี่ตัดให้ลมมันออกนิดนึงนะ เดี๋ยวไปดูตอน ทำมาม่าเป็นผงเสร็จเลยแล้วกัน คน ได้เท่านี้หกด้วย มีหกด้วยเลย เนี่ย ได้เท่านี้ ละเอียดนะเมื่อยนะ นี่ น้ำเดือดแล้ว ต่อไปเราก็ ใส่ผงมาม่าได้เลย เดี๋ยวไปใส่ผงมาม่าก่อน เดี๋ยวมาดู ตอนมันเป็นโจ๊กกันเลย ไป มา ใส่ผงมาม่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามา เติมน้ำร้อนเลย มันเดือดนานแล้ว แต่ก็เพิ่งมาถ่าย งงเหมือนกันนะ มันไม่ละเอียดอะทุกคน มันจะเลยไม่เหมือนโจ๊กเว้ย แต่แบบ น้ำเยอะไปด้วยนะ เนี่ย มันต้องละเอียดมาก ต้องละเอียดกว่านี้อะทุกคน <laughs> ดูดิ มันจะกินได้ไหม แม่งสงสัยกินไม่ได้นะ โดยสภาพแล้ว ว้ามันถึงเวลาละ ที่ทุกคนรอคอย ก็คือ การชิมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูเลย นี่ นี่ แม่งไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เพราะแม่งมันไม่ละเอียด ถ้าละเอียดกว่านี้ทุกคนน่าจะกินกันได้ เดี๋ยวไปดูตอนชิมเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงรสชาติ ไปดูกันเลย เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วทุกคน เห็นปะไม่เห็นอะเด็ก ไม่เห็นหรอกกูก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่ช่างแม่งนะ ไม่เห็นไปแล้วเมื่อกี้ เติมน้ำเพิ่มนะ เดี๋ยวก็โลว่าโมรุจา ไม่น่ากินเลยว่ะทุกคน มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ มันเหมือนอะไรเนี่ย มันเหมือนนั้นทุกคนเคยกินอาหารเช้าที่เป็นซีเรียลอะ อุ้ยเหี้ยหก หกเฉย อืม นั่นแหละ นั่นแหละ เป็นโจ๊กไหม แต่ถ้าละเอียดกว่านี้น่าจะเป็น แต่มันเป็นรสชาติของมาม่า แต่ถ้าเป็นฟิลนี้ก็เป็นมาม่าละอืมกินไปเถอะ สงสัยจะได้โยนทิ้ง สรุปแล้วนะฮะ คลิปนี้กูทำแดกไม่ได้ โอเค แดกไม่ได้ก็ต้องกิน นะ ฝากไว้ด้วยทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วย AUN Phriw นะ นี่ มีไส้กรอก เมื่อกี้สั่งไส้กรอกมากิน เดี๋ยวดูดิมันจะกินได้ไหม ถ้ากินกับไส้กรอกดูดิอืม ร้อน เป็นฟีลแบบว่า มาม่ากับไส้กรอก ไปคนละทิศคนละทางเลย อืม อร่อย คลิปนี้ทำแดกไม่ได้นะทุกคน ใครอยากทำตามก็ไปทำตามเอาเองก่อนแต่เอาให้ละเอียดกว่านี้นะถ้าอยากเป็นโจ๊ก เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร เดี๋ยวติดตามชมกันได้ที่ช่องนี้นะ AUN Phriw นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ จุ๊บๆเพื่อเธอ อร่อยเฉย